สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของเรา ตำนานอยากเล่า ข่าวอยากคุย วันนี้เรามีข่าวที่อยากคุยให้ฟังแบบสบายๆ สไตล์เพื่อนเล่าให้ฟัง แต่วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ย โอ้โห ไม่สบายเลยครับ คือมันเป็นสองเรื่องใหญ่ยักษ์ที่รัฐบาลไทยกำลังเผชิญหน้าอยู่แบบเต็มๆเลย ทั้งเรื่องนอกบ้าน อย่างชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนๆหนาวๆกันอยู่ แล้วก็เรื่องในบ้านที่ลามไปนอกบ้าน อย่างการปราบแก๊งสแกมเมอร์ที่ตอนนี้ดันมีเรื่องให้สะดุดขาตัวเองซะงั้น วันนี้ผมมีข้อมูลที่ไปสกัดมา มาย่อยให้ฟังกันแบบง่ายๆ แต่ครบทุกประเด็นสำคัญแน่นอนครับ มาเริ่มกันเลย เรื่องแรก ชายแดน สันติภาพบนกระดาษหรือ เอาเรื่องแรกก่อนเลยครับ เรื่องชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดนี่มีความเคลื่อนไหวใหญ่เลย คือท่านนายกอนุทินของเราไปเจอกับนายกฮุนมาเนตของกัมพูชา ที่กัวลาลัมเปอร์เมื่อ 26 ตุลาที่ผ่านมา มีการลงนามในสิ่งที่เรียกว่าคำแถลงร่วม หรือ Joint Declaration กันด้วยนะ งานนี้ไม่ใช่เล่นนะครับ มีผู้นำระดับโลกอย่างประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียเป็นสักขีพยานด้วย มันไม่ใช่สัญญาสงบศึกนะ แต่เดี๋ยวก่อน จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ นี่ไม่ใช่สัญญาสงบศึก หรือ Peace Agreement นะครับ คือเอาจริง ๆ นะครับ ผมว่านี่สำคัญมาก มันไม่ใช่การบอกว่า โอเค จบนะ ไม่รบกันแล้ว แต่มันเหมือนแค่ โอเค เรามาพยายามคุยกันดีๆเถอะ เป็นแค่การแสดงเจตนาว่าอยากจะสงบศึก ซึ่งก็ดีกว่าไม่คุยหรอนะ ในคำแถลงร่วมนี้สรุปง่ายๆ มี 4 ข้อครับ ย้ำเรื่องเดิม คือจะเน้นสันติภาพไม่ใช้กำลังเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ blah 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 อันนี้พูดบ่อยแล้ว ใช้กลไกเดิม คือจะคุยกันผ่านกรอบ GBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปเหมือนเดิม ของใหม่ อันนี้พีคคือจะตั้ง AOT หรือ ASEAN Observer Team คือจะมีทีมผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนนี่แหละ เข้ามาช่วยดูการหยุดยิง ให้มันโปร่งใส สร้างความไว้ใจกัน แผนปฏิบัติการ อันนี้คือเนื้อเนื้อเลยครับ คือจะถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน ซึ่งเดี๋ยว AOT ต้องมาช่วยดู หยุดปล่อยข่าวปลอม เก็บกู้ทุ่นระเบิด แล้วก็ย้ำว่าจะใช้กลไกเดิม แก้ปัญหาเขตแดน แผนถอนอาวุธ 6 สัปดาห์ เป๊ะ แต่จริงเหรอ ไอเรื่องถอนอาวุธหนักเนี่ยเขามีแผนเป็นเฟสเลยนะ ดูจริงจังมาก ใช้เวลา 6 สัปดาห์ แบ่งเป็น 3 เฟส เฟสแรกเริ่ม 1 พย ถอนพวกระจวดหลายลำกล้อง ไอตัว BM21 ที่เรากลัวๆกันนั่นแหละ เฟส 2 เริ่ม 22 พย ถอนปืนใหญ่ทุกแบบ เฟส 3 เริ่ม 13 ทย ถอนพวกรถถัง ยานเกราะ แผนนี้ดูเป๊ะมากนะ มีวัน มีไทม์ไลน์ชัดเจนมาก แต่คำถามตัวโตๆคือ มันจะทำได้จริงเหรอ เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะความไม่ไว้ใจที่มันฝังรากลึกมานานไง ข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย มันก็สะท้อนความกังขาของฝั่งเราเหมือนกัน คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่า ที่กัมพูชาเคยถอนรถถังไป2คันก่อนหน้านี้ มันอาจจะแค่ตบตา หรือทำเป็นสัญลักษณ์เฉยๆหรือเปล่า มีข่าวลือด้วยซ้ำว่าอาจจะยังมีซ่อนไว้อีกเพียบแยะ เนี่ยแหละครับปัญหา ประวัติมันมีอยู่ การที่ AOT จะเข้ามานี่เลยสำคัญมากว่าจะเข้ามาดูโชว์ หรือจะเข้ามาจับผิดได้จริงจัง ความจริงใจของกัมพูชาครั้งนี้เลยยังเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆอยู่ครับ แล้วทำไมกัมพูชาถึงยอมคุย อันนี้น่าสนใจมาก ข้อมูลวิเคราะห์ว่ามันมีแรงกดดันหลายทางเลยครับ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องใหญ่สุดครับ พูดง่ายๆคือ เศรษฐกิจน่าจะบีบครับ มีเรื่องเส้นตายจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ที่อาจจะกลายเป็น NPL กระทบแบงก์เขา มีเอ่ยชื่อฮุยยนกับ Prince Bank ในกัมพูชาด้วย แถมคนว่างงานก็เยอะมากด้วยนะ โดยเฉพาะแรงงานที่กลับจากไทย ข้อมูลบอก 80% ยังไม่มีงานทำ แรงกดดันจากข้างนอกครับ ไม่ใช่แค่ไทยนะครับ แต่ยังมีสหรัฐ อังกฤษ เกาหลีใต้ ที่เหมือนจะเริ่มจริงจังกับการไล่บี้เครือข่ายสแกมเมอร์ในกัมพูชาด้วย ท่าทีผู้นำเปลี่ยน สมเด็จฮุนเซนออกมาโพสต์ตำหนิคนกัมพูชาที่เผาสินค้าไทย ซึ่งปกติไม่ค่อยทำนะครับ ส่วนนายกฮุนมาเนตก็ออกมาแก้ข่าวลือเรื่องเสียดินแดนด้วย ถ้าผมให้วิเคราะห์แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ Money Talks ครับ พอปัญหาปากท้องมันหนัก แรงกดดันจากต่างชาติก็เยอะ การเมืองตึงๆที่ชายแดนมันก็ไม่ไหวหรอกครับ อาจจะต้องหาทางลงแบบนุ่มๆ เพื่อไปแก้ปัญหาในบ้านก่อนไหมอ้อแล้วก็มีมุมมองจากรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรด้วยนะครับ ท่านมองว่ากัมพูชาอาจจะเตรียมไปศาลโลก แต่ไทยเราก็มีสิทธิ์ไม่ร่วมนะ ถ้าเสียเปรียบ ท่านเสนอว่าเราควรไปหาเรื่องอื่นๆทำร่วมกันดีกว่า เช่น เรื่องพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนหรือ OCA เพื่อเบนความสนใจจากเรื่องเขตแดนที่มันแก้ยาก แต่ต้องโปร่งใสนะครับ สุดท้ายเรื่องนี้มันมีราคาที่เราต้องจ่ายนะครับ ข้อมูลบอกว่ามีการอพยพคนตามชายแดนเยอะมาก รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาไปแล้วเกือบ 1.3 พันล้านบาท ให้คน 200,000 กว่าครัวเรือน นี่คือเงินภาษีเราทั้งนั้นครับ อ่ะ พักเรื่องตึงๆชายแดนไว้แป๊บนะ มาดูอีกเรื่องที่ตึงไม่แพ้กันในบ้านเรา นั่นคือการปราบแก๊งสแกมเมอร์ครับ เรื่องนี้รัฐบาลประกาศเป็นวาระงานชาติเลยนะ ท่านนายกอนุทินนี่เดินสายผลักดันในเวทีโลกเต็มที่ ล่าสุดก็เสนอแนวคิด การประกันความมั่นคง 3 ด้าน หรือ Three Securities Approach ในเวทีอาเซียนบวก 3 ด้วย มันคืออะไรนะครับ ก็คือท่านบอกว่ายุคดิจิตอลเนี่ยต้องมอง 3 อย่างพร้อมกัน Financial Security ความมั่นคงการเงิน Digital Security ความมั่นคงดิจิทัล และ Human Security ความมั่นคงของมนุษย์ อันนี้ผมว่าคอนเซปต์ดีนะ คือมันคือการบอกว่าไอ้เรื่องไซเบอร์ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย สุดท้ายแล้วมันย้อนกลับมาที่ความปลอดภัยในชีวิตของคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยแหละ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว การโยงเรื่องสแกมเมอร์เข้ากับความมั่นคงมนุษย์นี่ผมว่าฉลาดดี แต่มันพีคตรงนี้ครับ ในขณะที่รัฐบาลกำลังโชว์ฟอร์มพระเอกปราบโจร ดันมีข่าวใหญ่ที่สั่นคลอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเองเต็มๆเลย นั่นคือการลาออกของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณวรภัคธัญญาวงศ์ เรื่องของเรื่องคือ มีสื่อหลายเจ้าไปขุดเจอว่า ท่านอาจจะมีความเชื่อมโยงทางธุรกิจกับเครือข่ายต่างชาติ มีชื่อเบนสมิธกับจิมเลียกประธาน BIC Bank ในกัมพูชา ซึ่งเครือข่ายนี้ดันถูกสงสัยว่าอาจจะเป็นช่องทางฟอกเงิน ให้พวกแก๊งสแกมเมอร์ ธุรกิจสีเทาในภูมิภาคนี้แหละครับ โอ้โห นี่มันพีคมากครับ คุณประกาศปราบโจรเป็นวาระงานชาติ แต่ดันมีข่าวว่าคนในรัฐบาลคุณเอง แถมคุมกระทรวงการคลังด้วย อาจจะไปเอี้ยวกับเครือข่ายที่อำนวยความสะดวกให้โจรซะงั้น ถึงท่านจะปฏิเสธเสียงแข็งนะครับ แต่สุดท้ายท่านก็ลาออก โดยให้เหตุผลว่าแสดงความรับผิดชอบ ไม่อยากให้รัฐบาลกระทบ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเสียความน่าเชื่อถือไปแล้วเต็มๆนะครับ มันเหมือนคุณจะไปจับยุง แต่ดันมีคนเห็นว่าบ้านคุณเป็นแหล่งเพาะยุงลายซะเอง มันพูดยากนะครับ เรื่องนี้กลายเป็นงานเข้ารัฐบาลเต็มๆเลยครับ ฝ่ายค้านทั้งฝั่งส้ม คือพรรคประชาชน แล้วก็ฝั่งแดงเพื่อไทยก็จ้องตาเป็นมันเลย เตรียมรับน้องในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบหน้าแน่นอนครับ เป้าหมาย สรุปเดิมพันที่สูงหลิว ตอนนี้ถ้าให้สรุปภาพรวมนะครับ รัฐบาลคุณอนุทินกำลังเจอบททดสอบใหญ่ 2 ด่านพร้อมกันเลยครับ ด่านนอกบ้านคือเรื่องชายแดนที่ซับซ้อนไม่แน่นอน ด่านในบ้านคือเรื่องสแกมเมอร์ที่ดันมาเจอตอเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวเอง เดิมพันมันสูงมากครับ ถ้าจัดการ2เรื่องนี้ได้ดี โชว์ผลงานได้ รัฐบาลก็จะมั่นคงขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าพลาด โดยเฉพาะถ้าเรื่องชายแดนบานปลาย หรือเรื่องสแกมเมอร์มันลามไปมากกว่านี้ ก็อาจจะถึงขั้นล้มทั้งกระดานได้เลย ข้อคิดสุดท้ายที่ผมว่าน่าคิดที่สุดครับ ตอนที่เราคุยกัน เราเห็นว่ากัมพูชาอาจจะมีจุดอ่อน เรื่องเศรษฐกิจที่ทำให้ต้องยอมหันมาเจรจา ในขณะเดียวกัน ตอนนี้รัฐบาลไทยก็ดันมีจุดอ่อน เรื่องความน่าเชื่อถือจากปมสแกมเมอร์ที่โยงคนในรัฐบาลด้วย ทีนี้มันก็น่าคิดนะครับว่า ไอ้สองเรื่องที่ดูเหมือนจะแยกกัน เรื่องชายแดนกับเรื่องสแกมเมอร์เนี่ย มันจะส่งผลกระทบถึงการแบบที่เราคาดไม่ถึงหรือเปล่าครับ มันอาจจะกลายเป็นไพ่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้ต่อรองอีกฝ่ายไหม เช่นกัมพูชาอาจจะรู้ว่าเรากำลังอ่อนแอเรื่องการเมืองภายใน เลยใช้เรื่องชายแดนมากดดันเพิ่มไหม หรือกลับกัน รัฐบาลเราอาจจะรีบปิดดีลชายแดนให้ดูเป็นผลงานชิ้นโบแดง เพื่อมากลบข่าวฉาวในบ้านหรือ นี่แหละครับ ที่ผมว่ามันเป็นเกมการเมืองและการทูตที่เราต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลยครับ วันนี้คุยกันยาวเลยแต่หวังว่าจะได้เห็นภาพรวมของ 2 เรื่องใหญ่ ๆ นี้ชัดขึ้นนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆ ระวังทั้งชายแดน แล้วก็ระวังทั้งสแกมเมอร์ในมือถือด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ